มาถึง PDPA for Recruitment นะฮะ ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วที่อยากจะคุยให้ฟังในตอนนี้นะฮะ ก็อยากจะหยิบยกในเรื่องที่สำคัญมาก ในการ ทำ PDPA ในงาน Recruitment เนี่ยก็คือ เรื่องสุดท้ายของการ ทำงาน PDPA นั่นแหละ ก็คือการปรับปรุง งานสรรหาและคัดเลือกบุคลากรให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่ากฎหมาย PDPA ที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยนะฮะ ถ้า ทุกท่านได้มีโอกาสไปทบทวนสิ่งที่เคยคุยให้ฟังไปว่า เวลาที่เรา implement PDPA ในองค์กรเนี่ยมันก็มีขั้นตอนต่างๆ อยู่หลากหลายขั้นตอนนะครับ ก็สุดแท้แต่ว่า ทางผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยท่านจะแนะนำในเรื่องของอะไรบ้าง อย่างเราเองเนี่ยเราก็แนะนำให้ท่านทั้งหลายได้ลองทำการ implement PDPA ในองค์กรของท่านสัก แปด ขั้นตอนนะครับ แต่จะสังเกตเห็นเลยว่า ในขั้นตอนสุดท้ายหรือท้ายๆสุด ไม่ว่าจะเป็นผู้แนะนำท่านใดที่บอกไว้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุง ขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงานหรือเรียกว่า work instruction หรือจะเรียก เอส โอ พี ใดๆก็แล้วแต่นะฮะ เพื่อให้มันสอดคล้องกับกฎหมาย PDPA คราวนี้ถ้ามาเจาะจงลงไปที่ ประเด็นของการปรับปรุงงานสรรหาและคัดเลือกบุคลากรเนี่ย ผมคิดว่ามีหลายเรื่องที่น่าจะต้องพิจารณานะครับ ก็ลองนำไปใช้ในการปรับปรุงงานของท่านดูก็แล้วกันนะฮะ เรื่องแรกเลยก็คือ อยากแนะนำให้ท่านสร้างช่องทางการรับสมัครงาน ผ่านระบบออนไลน์หรือทำระบบ e-recruitment ในองค์กรของท่าน ให้เป็นช่องทางหลักนะในการที่จะขอความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงาน จริงอยู่ครับ เราก็ยังมีความจำเป็นที่เราจะต้องไปใช้บริการของ recruitment website เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงประวัติผู้สมัครงานที่น่าสนใจ แต่เนื่องจากว่าการที่ผู้สมัครงานเข้ามาโดยตรงผ่านทางเว็บไซต์เนี่ย ถือเป็นการได้รับข้อมูลส่วนบุคคลจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือจากผู้สมัครงานโดยตรง องค์กรก็จะสะดวกอย่างมากกับการอ้างฐานสัญญา รวมทั้ง ประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กรในการประมวลผลข้อมูลนะครับ และก็สะดวกในการที่จะแจ้ง privacy notice ไปยังผู้สมัครงาน จำได้ไหมครับที่คุยให้ฟังในตอนก่อนหน้าว่า ถ้าเราไปได้ข้อมูลส่วนบุคคล มาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงเนี่ย เราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือ เราจะต้องไป ขอความยินยอม จะต้องไปแจ้ง privacy notice หรือไม่งั้น เราก็ต้องไปแจ้ง privacy notice แล้วก็ไปอ้าง ฐานการประมวลผลข้อมูลอันอื่นตามมาตรา ยี่สิบสี่ มาตรา ยี่สิบหก ก็สุดแท้แต่ว่าข้อมูลที่เราไปเก็บรวบรวมมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลทั่วไปหรือข้อมูลอ่อนไหวนั่นเองนะฮะ เรื่องที่สองครับในการสมัครงานเบื้องต้นเนี่ย แนะนำว่าควรแจ้งให้ผู้สมัครงาน เขายังไม่ต้องส่งมอบไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลไหนให้กับเราที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวหรือ sensitive data เช่นพวกข้อมูลศาสนาที่นับถือมากับเรซูเม่นะครับ แต่ก็ใช้วิธีการส่งเรซูเม่ที่เน้น ที่มีข้อมูลส่วนบุคคลแบบ ทั่วไปเท่านั้นมาประกอบการพิจารณาก่อน โดยเฉพาะเมื่อผู้สมัครงานส่งเรซูเม่ทางอีเมลเข้ามาเนี่ยนะครับ คือเราสามารถที่จะพิจารณา แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการคัดเลือก สรรหาของเราในเบื้องต้นได้เลย เพราะมันเป็นการผูกพันกันตามสัญญาอยู่แล้ว คือเราอ้างฐานสัญญาในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้าผ่านในเบื้องต้นแล้ว เราจะเชิญผู้สมัครงานมาทำการสัมภาษณ์หรือมากรอกใบสมัครในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งที่องค์กรของเราเนี่ย ตอนนั้นเราค่อยให้ผู้สมัครงานมาเขียนแบบฟอร์มให้ความยินยอม ในการเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลกับเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ เรื่องที่สามฮะ คือแจ้งให้ผู้สมัครงานที่จะนำส่งพวกเอกสารประกอบการสมัครงานเช่นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ใดๆก็แล้วแต่ที่มันอาจจะมีข้อมูลอ่อนไหวเช่นข้อมูลศาสนาที่นับถืออย่างเงี้ยนะครับมาติดมาด้วยนะครับก็ขอให้เขาลบหรือใช้ปากกาเคมีสีดำเนี่ยระบายทึบในข้อมูลส่วนที่เป็น ข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวนั้นไว้เลยก่อนที่จะส่งมาให้เรา ก็จะลดปัญหาการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวซึ่งจะต้องมีประเด็นว่าไปเราต้องไปขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวนั้นลงนั่นเองนะฮะพอจำได้ใช่ไหมฮะ เรื่องที่สี่ครับ เราควรปรับปรุงแบบฟอร์มใบสมัครงานของเราเนี่ยให้มีเนื้อหาในส่วนขอความยินยอม ในการเก็บรวบรวมข้อมูล การใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลไว้นะครับแล้วก็ให้ผู้สมัครงานเนี่ยลงนามมาเลย แม้เราอาจจะอ้างฐานสัญญาและฐานประโยชน์อันชอบธรรมเพื่ออ้างอิงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ต้องขอความยินยอมได้อย่างที่คุยให้ฟังไปก่อนนะ แต่อย่าลืมนะมันใช้ได้กับข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลทั่วไปเท่านั้นนะครับหากเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหว และไม่อาจอ้างข้อยกเว้นตามมาตรา ยี่สิบหก ได้เนี่ย ก็จะต้องไปขอความยินยอมจากผู้สมัครงานอยู่ดีวิธีการเนี้ยจะทำให้การทำงานของเรารัดกุมมากกว่านั่นเองนะครับ มาต่ออีกสัก สองสาม เรื่องนะครับเรื่องถัดไปก็คือ ในกรณีที่มีผู้เกี่ยวข้อง เดิมเนี่ยถูกกำหนดไว้จะต้องจัดเตรียมพวกชุดเอกสารประกอบการสมัครงานที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ของผู้สมัครงานเนี่ยเช่นเรามีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เรามีเจ้าหน้าที่แอดมินที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้สมัครงานเวลาที่เข้ามาติดต่อนะครับ เราควรจะต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าใครกันแน่ที่เป็น authorized person หรือเป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงที่จะเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลนั้นนะไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลได้ เรียกว่าอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ต้องไม่ลืมนะครับว่าข้อมูลส่วนบุคคลมันอาจรั่วไหลในกรณี ทั้งที่คนอื่นมาแฮ็กข้อมูลของเราไป หรือมาเจาะข้อมูลล้วงระบบ มาดึงเอาข้อมูลของเราออกไปนั่นเองนะฮะแต่อีกทางหนึ่งเนี่ยข้อมูลก็อาจจะรั่วไหลได้จากการที่คนไม่มีสิทธิ์ สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่เขาไม่มีสิทธิ์ได้นะครับ นี่ก็เป็นความเสี่ยงด้านความรับผิดตามกฎหมายขององค์กรของเราทั้งนั้นเลยนะฮะ เรื่องถัดไปมาถึงเรื่องที่หกแล้วนะฮะ ควรกำหนดแหล่งจัดเก็บใบสมัครและเอกสารประกอบการสมัครงานของผู้สมัครงานให้ชัดเจน กำหนดผู้มีสิทธิ์ในการเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นไฟล์หรือเป็นเชิงกายภาพก็ได้นะครับกำหนดไว้ให้ดีถ้าจะต้องเก็บใส่ตู้เก็บใส่แฟ้มอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีกุญแจล็อกเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิด หรือมันมีโอกาสที่จะข้อมูลส่วนบุคคลจะรั่วไหลออกไปนั่นเองนะฮะ เรื่องที่เจ็ดครับ มันจำเป็นที่เราจะต้องแจ้งระยะเวลาในการจัดเก็บ ข้อมูลส่วนบุคคลเช่นใบสมัครงานของผู้สมัครงานถูกต้องไหมครับ คือเราเองเราก็ต้องไปกำหนดแหละครับและว่าระยะเวลาในการจัดเก็บใบสมัครงานของผู้สมัครงานของเราเนี่ยที่เมื่อผ่านการพิจารณาเข้ามาเป็นพนักงานแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มประวัติของพนักงานถูกต้องไหมครับ มันก็จะใช้ต่อไปแหละจนกว่าเขาจะพ้นสภาพไป ถ้าพ้นสภาพไปแล้วเนี่ยจะทำลายข้อมูลนั้นภายในระยะเวลากี่ปีก็ว่ากันไปอีกทางหนึ่งแต่ถ้าไม่ผ่านการพิจารณาเนี่ยจะมีระยะเวลาในการจัดเก็บใบสมัครงานของเขาไว้แค่ไหน และมีแนวทางในการทำลายข้อมูลนั้นอย่างไรนะครับ ก็จะต้องกำหนดให้ดีสักนิดหนึ่งอ่ะเรื่องสุดท้ายก็แล้วกัน คือจริงๆมันมีเยอะมากเลยนะแต่จะบอกว่าสรุปมาในเรื่องต่างๆเหล่านี้พอให้ท่านได้ไอเดีย ได้แนวทางว่า ในความเป็นจริงแล้วเราเองก็ต้องไปดูนะครับว่ากระบวนการขั้นตอนงานอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคล และจะต้องดำเนินการตามกฎหมายอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คืออย่างนี้ ควรศึกษาให้ถี่ถ้วนนะครับว่ากิจกรรมงานใดหรือวัตถุประสงค์ใดบ้างที่ต้องประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data เพื่อได้จัดการความยินยอมของผู้สมัครงานอ่ะยกตัวอย่างกันแล้วกัน เช่น การเก็บข้อมูลศาสนาที่นับถือ การเก็บข้อมูลสุขภาพ การเก็บข้อมูลเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ความคิดเห็นทางการเมือง อย่างเงี้ย จะเก็บไว้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ ถ้าไม่จำเป็นต้องเก็บ ก็เอาตามหลักการของกฎหมายกันแล้วกันนะครับ ว่าเก็บเท่าที่มันจำเป็น ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเผื่อๆไว้ คือพอกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาบังคับใช้เนี่ย มันก็มีเรื่องที่ต้องคิดเยอะว่าแค่ไหนเพียงใดจึงจะจึงจะเหมาะสมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าข้อมูลใดก็แล้วแต่ที่ เราทำการเก็บรวบรวมไว้ก่อนที่กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจะบังคับใช้เนี่ย ตามมาตรา เก้าสิบห้า สิ่งที่ท่านจะต้องทำคืออะไรฮะ คือท่านจะต้องไปแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาทราบ ประชาสัมพันธ์ให้เขา รู้สิทธิ์ของตัวเองในการที่จะมายกเลิกเพิกถอนการให้ความยินยอม นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ให้ความยินยอม ท่านก็ต้องไปจัดการอะไรต่อไป ถ้าเขา ไม่ได้ ติดต่อกลับมา มันก็น่าคิดว่าเราจะดำเนินการอะไรอย่างไรต่อไปหรือไม่ คือแน่ๆ ตามข้อกฎหมายของเราเนี่ย เราใช้ในวัตถุประสงค์เดิมได้ ใช้วัตถุประสงค์ใหม่ เราก็จะ ไปหาวิธีการจัดการตามที่กฎหมายกำหนด แต่อย่าลืมนะครับว่า ถ้าเราเก็บไว้นาน ผู้สมัครงาน หรือว่า คนที่เคยยื่นเรซูเม่มาให้เราเนี่ย มันยื่นมาตั้งแต่เมื่อ ห้า ปี สิบ ปีก่อนแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ใช้มันจะเก็บไว้ทำไมนะวันนี้ต้องตัดสินใจให้ดีว่า เราจะได้ใช้ประโยชน์อะไรกับข้อมูลนั้นต่อไปหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้งทำลายนะครับ เพราะมันจะกลายเป็นภาระที่เราต้องจัดการตามมาตรา เก้าสิบห้า อย่าลืมก็ทบทวนหรือไปดูสักนิดนึงใน อี พี ที่พูดถึงเรื่องของการจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคล ที่เราจัดเก็บรวบรวมไว้ก่อนที่กฎหมาย PDPA จะบังคับใช้นะครับ ผมเชื่อว่าใน อี พี นี้ก็จะยาวกันนิดนึงนะครับ แต่ก็จะได้ประเด็นอะไรต่างๆเพื่อให้ท่านไป ทำการ ทบทวนนะครับ แล้วก็ไปดูงานของ สรรหาและคัดเลือกบุคลากรของเราถี่ถ้วนมากขึ้น จริงๆ อันนี้มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะเป็นไกด์นำทางท่านไปสู่เรื่องอื่นๆต่อไป อย่าลืมติดตามในเรื่องอื่นๆนะครับ ที่จะคอยเอามาคุยฟังเป็นระยะๆครับ